เล็กกันเหรอไม่พี่จอยถามพี่จอยว่าเล็กเปลี่ยนไปไหม หล่อขึ้นไงตอบสิ
<laughs> อ๋อแต่คือเขาก็ผอมลงค่ะแต่ว่าคือเขาเหมือนแบบผอมลงเรื่อยๆแล้วก็เหมือนมีวินัยอะก็จะพอผอมลงมันก็เออก็ดูดีขึ้นหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <chuckles>
ตอนนี้ยังไม่มีฮะ
ตอนนี้ไม่มีนะคะ
ครับผมก็เดี๋ยวจะมี meeting แฟนคลับที่รานีฮะวันที่30สิงหาคมนี้ ร้านเพลินนั่นแหละร้านแต่ว่าก็มีการลงชื่ออะไรครบเรียบร้อยแล้ว
ร้าน <chuckles> ร้าน ค่ะ ก็มีเซอร์ไพรส์ค่ะแต่เดี๋ยว
เดี๋ยว เซอร์ไพรส์อะไร
<laughs> มีเซอร์ไพรส์แต่ว่าเออยังไม่บอกค่ะเป็นเซอร์ไพรส์ไง
อ๋อยังไม่คิด
คิดไว้แล้วค่ะคิดไว้แล้วแต่ยังไม่ได้บอกเล็กยังไม่ได้บอกใครค่ะ
อ๋อยังไม่บอก ขอเก็บเงียบไว้ก่อนดีกว่าครับยังเดี๋ยวนะยังไม่บอกเล็กด้วยเหรอ
<chuckles> ยังไม่บอกเล็กด้วย <chuckles> คิดเอาเองคนเดียว
ทีมงานยังต้องถามน้องๆเลยอันนี้
ทีมงานเป็นยังไงนะ
ทีมงานอะไร ทีมงานอะไร
ฮะ
festival ฮะทีมงานเป็น festival เป็นเทศกาลอะไรอย่างนี้
ค่ะ เออไม่มีเลยค่ะ ไม่ได้แซวเลยค่ะอ๋อโดยส่วนตัวก็ไม่ค่อยได้ดูได้ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรแบบนี้อยู่แล้วค่ะ ค่ะไม่ได้มีโอกาสเจอกันค่ะ เห็นแวบๆในสื่อค่ะ ก็ดีค่ะ ก็ต้องเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วค่ะถ้าเกิดว่าเหมือนแบบเขามีคนที่แบบว่าเฮ้ยแบบสนิทรู้ใจอะไรงี้ก็ต้องยินดีด้วยอยู่แล้วค่ะ
ครับผม ก็ปกติฮะก็คือเล็กก็มีเพื่อนๆใหม่ๆเข้ามาได้เรื่อยๆก็คือเป็น เพื่อนในวงการคือส่วนใหญ่ถ้าเกิดเจอเพื่อนใหม่ๆจะเจอเพื่อนในวงการซะมากกว่าอะไรเงี้ยเพื่อนในวงการเล็กก็มีแบบ ผู้ชายซะส่วนใหญ่ด้วยความที่เป็นแบบเรียนจบวิกีฬาเรียนจบอัสสัมมาอะไรเงี้ยฮะก็ มันเป็นเรื่องที่เอาจริงๆเล็กก็คล้ายๆพี่จอยฮะคือไม่เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญเท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวมันจะวันนึงมันจะมีก็มีเองเนาะ อะไรนะฮะ ไม่มีคือเรารู้สึกว่าคนสวยเยอะอะในวงการเราก็รู้สึกว่าทุกคนสวยหมดแหละเราก็ไม่ได้สังเกตว่าเอ้ยคนนี้สวยมากเลยเอ้ยคนนี้สวยจังเลยแล้วเราต้องจีบอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าคนที่จะมาเป็นแฟนต้องรู้จักกันไปก่อนแล้ว ก็รู้จักนิสัยใจคอแล้วก็เป็นแฟนกันไปเองอะไรอย่างนี้